เดือนสิบสองยำคอย หัวลมวอยมาวอนวี น้ำค้างพรมมาลี สลับสีลากดัวเผยแย้มสีเบ่งบาน ออกดอกโชกิ่งก้านบานละยับสลับสี หอมมะลิหลายพันอาวกะสั่นใจเพ้อ นอนละเมออยู่ในห้องตอนนี้ไว้ขาน้องเป็นสาวรุ่นขึ้นใบไม้ คือจังดวงดอกไม้กำลังแย้มสีแบงบาน กายสาวหนาวสถานสนผ้าห่มหนีลมหนาว แต่ใจสาวยังหนาวเหน็บแม้นบ่มีชัยซ้อน คืออุบลบานแย้ม กำลังจีสีไข่กา อาบแต่อายน้ำค้างสิรอมือไม่อรุณ เกิดเป็นสาวแรกรุ่น รอไออุ่นสิมายาม เป็นสาวงามรอหาหนุ่มสิมาแวะเกี่ยว นอนคนเดียวมันได้แรง ลมพัดสีแห้งแห้ง ใจสะบั้นหนาวสั่น จิตกะสั่นคันอาวโอ อยากมีสู่เป็นคู่นอน เดนอนี่ สวัสดีค่ะพี่น้องป้องปายสู้ขู่สู้คนค่ะสาวแจ๋มหมอลำเกษตรกรจ้านะคะได้มาฝากกอลัมนะคะเดือนสิบสองยามคอยหัวลมว้อยมาว่อนวีน้ำค้างพวมาลีสลับสีลากลัวเผยแย้มสีแบงบานค่ะพี่น้องนะคะหัวลมหนาวจังสี่ค่ะพี่น้องนะคะ จังใดก็จะลืมดูแลสุขภาพร่างกายเด้อพี่น้องเด้อสาวแจ๋มมาฝากกอลัมกอนนี้ให้พี่น้องนะคะได้ฟังกันค่ะฟังแล้วก็ขอให้มีกำลังใจฟังแล้วก็ขอให้สุขภาพร่างกายแข็งแรงแล้วกันเด้อพี่น้องเด้อหายจากทุกข์จากโศกจากโรคจากภัยจ้านะคะข้างหลังสาวแจ๋มค่ะพี่น้องนะคะเป็นกองเข่าค่ะพี่น้องนะคะนี่จ้า อยู่อยู่ที่ไร่นะคะบ่ท่านสีเข่าอยู่พี่น้องนะคะนั่งล่ำอยู่ใส่น้อสาวแจ๋มมาสั่นนี่จ้า <laughs> รถอีเต็กคู่ใจค่ะพี่น้องนะคะกับบรรยากาศหัวลมหนาวยามเช้าๆจังสี่ค่ะพี่น้องนะคะลมเย็นจ้อยจ้อยเลยค่ะพี่น้องนะคะ พี่น้องก็อย่าลืมเข้ามากดติดตามนะคะ กดไลค์กดแชร์ให้สาวแจ๋มเด้อพี่น้องเด้อนะคะ เพื่อสิได้มีกำลังใจเฮ็ดคลิปดีๆต่อไปนะคะ นี่นะคะ จังใดก็อย่าลืมมาสีข้าวซอยสาวแจ๋มเด้อพี่น้องเด้อนะคะ คลิปนี้ฝากพี่น้องส่ำนี้ก่อนก็แล้วกันเดี๋ยวคลิปหน้านะคะ จังมาติดตามสาวแจ๋มใหม่ละกะสาวแจ๋มสิพยายามมาลำให้พี่น้องฟังเรื่อยๆก็แล้วกันค่ะ คลิปนี้ลาไปแล้วค่ะพบกันใหม่คลิปหน้านะคะสำบายดีสวัสดีจ้า บ๊ายบายค่ะ